ลุกขึ้น เว่น ลุกเอง ไม่ต้องแกล้งล้ม ไม่ทันพี่ตาลแกล้งล้มทุกที ไปหาพี่ตาล นู่นพี่ตาลอยู่ไหน พี่ตาล พี่ตาลอยู่ไหนนะ ไปดูดิพี่ตาลอยู่ไหน น่ะ ไม่ต้องแกล้งลุก กูดบอย พี่ตาล น่ะ พี่ตาลจัดการคนหน่อยเร็ว ไปเร็วเดี๋ยวก็ลอกมาแล้วลูก เดี๋ยวก็ลอกมาแล้วนะ เดี๋ยวก็ลอกมาแล้ว มองหากระรอกซิอยู่ไหนนะกระรอกอยู่ไหน ชี้สิมายัง วันนี้ยังไม่มาเลยไปนั่งรอดูกระรอกมันอยู่ข้างบนน่ะลูกบนสายไฟ ไปเดี๋ยวเขาก็มาแล้วเนี่ยได้เวลาแล้วมาเร็ว ไปบ้านป้าไปดูกระรอกเร็วๆมาเร็วเดินมา ไปดูกระรอก ไปดูกระรอกเร็วๆ